ไม่เป็นไรปล่อยเลยปล่อยเลย
ก่อน
ปล่อยเล่นไปก่อน
นี่ก็ต้องแบบ pause ไปก่อนแล้ว
มาตกลงเรื่องที่นอนกันต่อ
เออตกลงหนูนอนข้างพี่นัน
ตกลงพี่บีมยังไงจ๊ะ
ที่เดิมครับ
พี่เบลอะอยู่ที่นั่นไหน
ได้เนาะ
นอนบนเพดาน
งั้นเดี๋ยวนอนล่างเตียงเลยปะ
เตียงพร้อม
ให้พี่ถังน้องให้เราเบียร์มาเนี่ย
ทำไม ฉันบอกว่าฉันให้แกขั้นระหว่างฉัน
สักพักแนนไปนอนริม
แล้วพักพี่แนนอยู่ข้างล่างเลย
อะไรข้าไม่กัดคอแกหรอก
แอร์ไม่ถึงไง ร้อน
ง่ายเขาฉันจะอยู่
ปลอดภัยไง
แต่ไม่มีใครแย่งฉันเลย
โอ้ยก็แบ่งแบ่งกันบ้างน่ะ
โอ้ย
ตื่นเต้นว่ะ
ไม่ใช่นะเดี๋ยว
แต่ฉันก็ตื่นเต้นนะเป็นครั้งแรกที่ฉันได้นอนข้างพี่เทม
ตื่นเต้นที่ได้นอนเตียง
ไม่ใช่อะไรไงตื่นมา
ไม่ได้นอนตู้แล้ว
ปกติจะเป็นแบบ
พี่ตื่นมาแล้ว
อันนี้นิ่มเลย
ไม่ใช่อะไรไง
ผู้ชายติด
เอะอะละเมอคนที่ร้อง
ติดได้ต้องเอาไอ้นั้นออก ต้องเอาไอ้โคมไฟออกติดได้ ผู้หญิงก็ทำแบบนั้น
โอ๊ยอย่างนั้นเต้ยเต้ยเต้ย
แต่ไม่ไม่ไม่ควรติดกันฉันเชื่อฉันเถอะพวกผู้ชายมันนอน
ล่างพื้น
ฉันอาบทุกคืนอ่ะ
พี่นะพี่
แต่ละฝ่ายฉันสะอาดสุดนะฉัน
โอ้ยละเมอแน่เลย
กับพี่ถัง
ไม่เอา
เออแน่แน่
ไปไปไปนอนริม
อ๋อห้องนอนผู้ชายบอดใกล้เสร็จแล้วนะทุกคน
มันรอให้มันโหลดนิดนึง
เหนื่อยฉันเนี่ยเนี่ยฉันติดหัวใจไม่เป็น
โคตรช้า
ถูกแล้วสวยแล้ว
ฉันแบบเห็นลูกขุมขน
จริงๆอยากเป็นข้างหนึ่งเป็นแนนข้างหนึ่งเป็นพี่เบล
ฉันอยากเป็นหมาป่าน่ะ
ฉันน่ะ
ไม่ได้ไงแตงไทยนอนข้างพี่เบล
เนี่ยหมาป่าฉันเป็นแวมไพร์
ชัด
แตงไทยนอนข้างพี่เบล
ชัดแบบเห็นหีบบนตัวกวางพี่นันพี่นัน
พี่เบล
พี่นันชัดแบบเห็น
มีข้างเดียวก็อย่าเรื่องมาก
ยังไม่กรอไม่ได้มันต้องโหลดไปนานเลย
คนเขาก็แย่ง
เอาหายกันแล้วเหรอ
ไม่
มันกรอไม่ได้มันไม่มี option
เมื่อกี้มือ